อ้อยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป pvp นะครับ เราจะมา pvp กันในโหมดชั้นสูงครับ แน่นอนว่าตัวละครที่ใช้ของคลิปนี้นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับ King Face นะครับ เพราะไหนๆผมเปิดมา max ขั้น 6 แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะพยายามจัดทีมให้มันหลากหลายให้ได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นทีม Face แบบ Rush Ulti ครับ เพราะท่า ulti ของ King นะครับพายุทรราชท่านี้ต้องบอกว่าเป็นท่าไม้ตายที่ทรงพลังมากๆครับ King จะสามารถสร้าง damage 450%ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้น King ก็จะได้รับการลดความเสียหายของ damage ที่ได้รับถึง 50% นะครับ เป็นระยะเวลาถึง 2 turn และยังมีเอฟเฟกต์บึงพิษด้วยครับ ซึ่งความสามารถบึงพิษก็คือเมื่อเริ่ม turn ของศัตรูนะครับ King จะสร้าง damage เพิ่มเติม 60% ของ damage ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเราในวันนี้นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ King ได้ ulti เร็วที่สุดนะครับ ก็แน่นอนว่าผู้ช่วยของ King ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นน้อง elizabeth จังนะครับที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะ เพราะ elizabeth จังนะครับมีเอกลักษณ์จิตใจไม่ยอมแพ้อยู่ครับ เมื่ออัศวินเสียชีวิตนะครับ จะทำการถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดอยู่บนพวกพ้องนะครับ และจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้จนเต็มนะครับ พร้อมกับเพิ่มเกจท่าไม้ตายอีก 2 จุดด้วยครับ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทีมนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะไปลองกันในโหมดชั้นสูงนะครับ ตามมาเลย ก็สำหรับทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยครับ จะมีเป็น King Face นะครับ โดรฟ้า elizabeth จัง และสุดท้าย support เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเมอร์ลินนะครับสำหรับคอนเซปต์หลักของทีมนี้เลยนะ คืออย่างแรกเราจะต้องเริ่มหลังนะครับ อย่างที่ 2ทำยังไงก็ได้ให้ King ได้ ulti นะครับ แน่นอนว่าอาหารที่เรากินเนี่ยเราต้องกินเป็นอาหารเพิ่มเกจนะ เพราะไม่อย่างนั้น turn แรกมานะครับ ถ้าเราเริ่มหลังแล้วเราไม่ได้ 3 เกจถ้า elizabeth จังตายเนี่ย King กับโด ulti เกจก็จะไม่ตันนะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทีมนี้กันเลยดีกว่า 3 2 1 ไปเลยครับ โอเคครับ ก็เรามาเจอทีมเมตาลอตเวนะ เข้าพลังค่อนข้างเยอะเลยครับ 240,000 นะ
諦めるのはまだ早いです。はあ。
โอเค เขา stun โดนะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ elizabeth จังนะ ถอด debuff พวกพ้องนะครับ 1 ลาย แล้วก็ใช้โดครับ มาถอนไว้ก่อนนะ
どうしてどうして。
悪夢から覚めることができ
โอเค เรียบร้อย ก็ elizabeth heal นะครับ แล้วก็ได้ ulti ของ King มาเลยนะตอนนี้ นี่ครับ ได้มาแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมแช่แข็งดัตลอดเวนไว้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ใช้ ulti โดร กับ ulti King ตามไปนะ มา
燃えてきます。
โอเค จะได้แค่เหลือแค่2เป้านะ มันจะได้ไม่แรงมากครับ ไล่ โอเค แรงอยู่ คิง
覚悟しろ。
เรียบร้อยครับ 180,000 เดี๋ยวลองดูครับ บึงพิษตอนเข้า turn นะ เรียบร้อยครับ ลอดเวนโดนไป 100,000 นะ ตายเลยครับ ต้องบอกว่า instant kill นะ
ああ、
โอเคครับศัตรูยอมแพ้เลยนะ
羽が生えてる。まるで夢みたいだ。
โอเคครับ ก็ เรามาเจอทีมลอดเวนเหมือนเดิมนะ แต่คราวนี้เนี่ย เป็น King แทนเกานะครับ โอเค เขาฆ่า elizabeth เลยนะอันนี้
フォシライゼーション。
แบบนี้ perfect เลยนะ ตามที่เราต้องการครับ ก็กด buff โดรก่อนนะครับ แล้วก็ใช้โดร ulti ไปก่อน ตามด้วย King ครับ มา ต้องบอกว่าเป็น comp ที่แบบเกมเร็วนะ ไม่ต้องยื้อนานครับ โดรเท่าไหร่ โอเค 230,000 นะ ตามด้วย King
覚悟しろ。
ตายไหม โอเคครับ โดนไปอีก 200,000 นะ เดี๋ยวดูตอนเข้า turn เรียบร้อยครับ ตายไป2ศพนะ เหลือแค่ลอดเวนกับเมอร์ลินแล้วครับ บอกเลยเจอแบบนี้นี่ยังไงก็ไม่รอดนะ เรากด skip เลยยังได้ครับ แต่ก็เอาชัวร์ดีกว่านะ ผมใช้ King ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อยไปนะ มา2หมัดครับ เข้าไหม โอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ
よーし、それじゃあ頼むよ。
King ต่อยไปแปะ
それじゃあ頼むよ。
ลอดเวน โอเค บอกเลยเข้า turn นี่ไม่รอดครับ ลอดเวน เรียบร้อยครับ โดนไปอีก 120,000 นะ
これは警告だ。
ก็สำหรับบึงพิษของ King เนี่ยมันอยู่แค่2 turn นะครับ นี่ครับ มันก็จะหมดแล้วนะ เราก็ตีเก็บไปเลยครับ มา
燃えてきます。
โอเค
まだ全てが終わったわけではありません。
โอเค ทีมที่3นะครับ เราก็ยังคงอยู่กับแก๊งลอสเวนกับ elizabeth นะ ยังไงก็ได้ครับ ขอแค่สกิด elizabeth จังนะ เท่ากับรู้ผลเลย
フォシライゼーション。
โอ้โหเรียบร้อยครับ บอกเลยแบบนี้เรียบร้อยนะมา ก็ตามสูตรครับบรับโดนะครับอันติโดแล้วก็ตามด้วยคิงครับมา โอเค damage กำลังดีตามด้วย
覚悟しろ。
ไปเลยพี่หมี ก็เดี๋ยวเข้า turn เด้งครับ เรียบร้อยตาย3ศพนะรอบนี้
これは警告だ。ああ。
ก็มาปิดเกมเลยครับมาผมว่าน่าจะปิดได้นะ
それじゃあ頼むよ。
1
それじゃ あ頼むよ。
one punch 2ไม่ใช่ต้องบอกว่า two punch ดิ โอเค120,000ครับโคตรแรง ulti
ああ、羽が生えてる。まるで夢みたいだ。
โอเคครับมาก็รอบนี้เราก็ยังคงอยู่กับ meta ลอสเบน elizabeth นางฟ้านะครับเอาจริงในโหมด PVP เนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะเจอทีมนี้ประมาณ 99% ได้นะเพราะคนแทบจะไม่เล่นทีมอื่นกันเลยครับ
悪夢が覚めること。
โอเค ลาก่อน elizabeth จัง ก็เข้าตามสูตรนะครับมา บัฟโดนะครับ ulti แล้วก็ตามด้วยคิงครับ มาดูกันว่าคนนี้จะรอดหรือเปล่า โอเค 203,000
覚悟しろ。
ไปเลยคิง 190,000ครับรอบนี้ ดัดน่าจะไม่รอดรอดไหม แปะโอเคครับเหลือดัดตัวเดียวนะ ต้องบอกว่าทีมทุกคนนี่ก๊อปกันมาหรือเปล่านะ <laughs> ตัวข้างหลังนี่เป็นเมอร์ลินกันหมดเลยครับ
今度こそケリをつける。
โอเคอุ้ยการขั้น3โอ้โหแรงอยู่แรงอยู่
今度こそケリをつける。
แต่บอกเลยครับว่าไม่พอนะตอนนี้ ว่าเรามีทั้งรถเกตเมอร์ลินนะครับแล้วก็สามารถแช่ได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวผมตีเป็นเมอร์ลินไปแล้วกันนะเพราะว่าดัตเนี่ยน่าจะตายอยู่แล้วครับ โอเค
それじゃあ頼むよ。
แปะ
燃えてきます。
มูสังหาร โอเคตายไหมเมอร์ลิน โอเคครับเรียบร้อย
まだ全てが終わったわけではありません。
โอเคก็มาตาสุดท้ายของวันนี้นะครับโอ้โหเดี๋ยวรอบนี้เราเจอเป็น ดูโดเชลด้วยนะครับ มีคิงตัวเดียวที่รอดจากการลดเกาะนะ
悪夢から覚めることは
โอเคลาก่อนบอกเลยแบบนี้ลาก่อนครับ บอกเลยว่าไม่พอนะ มา เขาไม่มี elizabeth นางฟ้าด้วยนะครับ ก็ ผมว่าน่าจะปิดเกมได้นะ เดี๋ยวผมใช้ โดนะครับ พิทคิงแล้วก็ ulti ครับ มา พายุทรราช
覚悟しろ。
พี่หมี บึ้ม ก็เดี๋ยวดูเข้า turn ครับ เรียบร้อย เอาจริงสะใจมากนะ มันเหมือนระเบิดเวลานะครับอันนี้
や悪夢から覚めることはできない。
โอเคครับ ก็มาปิดเกมกันเลยนะ มา ปิดได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าจะได้นะผมว่า โอเค 120,000ต่อยไปพี่หมี
それじゃあ頼むよ。
แปะ
それじゃあ頼むよ。
แบพันโอเค เรียบร้อยครับ
ああ、羽が生えてる。まるで夢みたいだ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ comp King Face Rush Ulti อันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้นะ ที่สำคัญตัวละครที่เพื่อนๆต้องปั้นมาใช้เนี่ยมีแค่ 2 ตัวหลักๆเท่านั้นเลยครับ ตัวแรกก็คือ King นะครับอัดให้เต็มเลย King Face กับตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นโดรฟานะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่อยากจะเล่น comp นี้นะครับผมแนะนำว่า ulti ของ King Face ต้องมีเลเวลสูงนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเลเวลต่ำไปเนี่ยอาจจะ burst ศัตรูไม่ตายได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของทีมนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนเราได้ ulti 2 รอบติดนะ ก็เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า King เนี่ย ulti รอบแรกนะครับ damage รวมก็จะประมาณ 200,000 ใช่ไหมซึ่งพอหารไปแล้วเนี่ยก็จะโดนตัวละประมาณ 60,000 70,000 นะครับ แต่ว่าพอตอนเข้า turn เนี่ยมันสร้าง damage อีกรอบนึงนะครับ damage อีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะประมาณแสนกว่าๆนะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทุกตัวมันจะโดน damage ประมาณ160,000 170,000ขึ้นไปเลยนะครับ และที่สำคัญศัตรูเนี่ยต้องปวดหัวด้วยนะ เพราะว่าเขาจะใช้ท่าหมู่ไม่ได้ครับ ก็สำหรับใครที่มีตัวละครเหล่านี้แล้วก็ปั้นมานะครับ ผมก็แนะนำเลยนะ ไปลองเล่นกันดูครับ ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่สนุกมากๆนะครับ แต่ทีมนี้ก็อาจจะแพ้ทีม Rush Ulti ของ Lost Way นะ ถ้าเกิดเขาเก็บเกรดได้ตั้งแต่ตาแรกนะครับ แล้วเราไม่มีการ์ดโรหยุดนะครับ ก็อาจจะโดน ulti Lost Way ปิวไปทั้งแผงได้ง่ายๆเหมือนกันนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ